สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิ้ลนาคร สงสารนักแข่ง ทีมงานที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติยกเคสน้องออก้า ได้แชมป์โลกเจ็ตสกี เงินสนับสนุนจากสมาคมและกกท.ก็ไม่ได้แล้ว เปิ้ลนาครออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการที่มีเกณฑ์ใหม่ในการรับรางวัลเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ พร้อมเอ่ยถึงเคสน้องออก้าลูกชายที่ได้แชมป์โลกเจ็ตสกี ลั่นนัดมาเคลียร์กันใหม่ได้นะครับผู้ใหญ่เพื่ออนาคตของนักกีฬาในอนาคตที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ โดยทางด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์เรื่องกฎใหม่การรับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ซึ่งเปิ้ลนาครก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าว มีใจความว่ากฎเกณฑ์ใหม่ในการรับรางวัลเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติทำให้ สิบสี่ เหรียญทอง New Record และเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาที่มีชาติอื่นสามารถขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแทนสหรัฐอเมริกา แต่กฎใหม่จะทำให้มีผู้ผ่านเกณฑ์แค่ สาม คน ถ้ายังยึดกฎเกณฑ์อันนี้จะทำให้อนาคตกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยถดถอยอย่างมากแน่นอนและไม่พัฒนาแบบชื่อกองทุนหรือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาและสนับสนุนของกองทุนเอง การสนับสนุนสวนทางกับผลงาน และก็ตามมาด้วยการเคลื่อนไหวของเปิ้ลนาครบอกว่าออก้าลูกชายได้แชมป์โลกไม่ได้เงินอัดฉีดสักบาท แปลว่าออก้าเด็กชายนคราศิลาชัยที่ได้แชมป์โลกเจ็ตสกีมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาเงินสนับสนุนสักบาทจากสมาคมและการกีฬาก็ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรเข้าใจในกติกา และเงินอัดฉีดที่นักกีฬาไทยทั้ง สิบสี่ คนทำไว้ให้กับประเทศชาติควรได้รับการพิจารณากลับไม่ได้กันสักบาท น่าเอ็นดูกันจังนะครับผู้ใหญ่ทั้งหลาย นัดมาเคลียร์กันใหม่ได้นะครับผู้ใหญ่เพื่ออนาคตของนักกีฬาในอนาคตที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติในรุ่นต่อๆไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ